ด้วยความที่รูปแบบการถ่ายทำไม่เหมือนกันด้วยล่ะค่ะละคร timing เยอะ แล้วก็มีเวลาถ่ายเยอะแต่ว่าอย่างหนังเนี้ยมีจำนวนคิวจำกัดแล้วก็ต้องเล่าเรื่องให้อยู่ภายในไม่เกินแบบอ่ะ2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่2
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งซึ่งมันยากตรงนั้นตรงที่ถ้าในฐานะนักแสดงก็คือเราจะต้องเข้าถึงตัวละครตั้งแต่บางทีแบบมันยังไม่ได้มีความผูกพันการซึมซับเราต้องทำเวิร์กช็อปกันเยอะมาก การบ้านที่เราทำก็คือก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำเนี่ยแหละค่ะที่แบบเวิร์กช็อปกันค่อนข้างนานอยู่
ครับก็ ความรู้สึกก็ยังรู้สึกว่าอยากจะดูหนังนะครับแล้วก็เชื่อว่าอารมณ์ของหนังกับละครน่าจะต่างกัน น่าจะเป็น พอมันอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วมันน่าจะได้อรรถรสมากกว่าละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นที่จะได้ดูวันนี้แล้วก็เชื่อมั่นว่าสนุกแน่นอนครับใช่ไหมครับพี่ปิง
ครับ
ครับผม
เขาเดาไว้ว่าไงฮะ
อืม
<laughs>
เดาทาง
เออ
อ๋อเออ
เรื่องก็ไม่เหมือนแล้วเนาะ
ไม่เหมือนครับครับ
อืม
ค่ะ ทั้ง
เอาไปว่า
ทั้งเรื่องราวทั้งเรื่องยุคสมัยทั้งเรื่อง character ก็ไม่เหมือนแล้วอันนี้คือเป็นเรื่องใหม่เป็นเหมือนเป็นชาติภพใหม่ของพี่หมื่นกับการะเกดอะค่ะ
อืม อืมครับ
อืม
อืม
จริงๆเราจะเชิญชวนเขามายังไงบ้างเพราะคนจะ
อืม
อืม
ติดภาพตรงนี้แล้วมาดูในหนังมันอาจจะเหมือนกันหรือเปล่าเบลอยากอธิบาย
ผมว่ามันเป็น comedy นะผมว่ามันมีหลายอารมณ์มากในเรื่องเนี้ยแล้วก็ ที่ผ่านๆมาคือเราเจอทั้งโควิดทั้งสถานการณ์หลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกว่าเครียดอะผม ว่าคนมาดูแล้วน่าจะได้แบบรอยยิ้มได้ความสุขในความเป็นไทยอะเนาะไอ้ว่าป่ะเนาะน่าจะเป็น
อืมครับ
อืม
อารมณ์นี้มากกว่าก็เลยรู้สึกว่าเออ
เดี๋ยว ผมเสริมแล้วกันผมรู้สึกว่าตอนที่เราไปถ่ายอ่ะคือตอนนั้นเราก็ดูตัวละครมาใช่ไหมครับผมแล้วเราก็เห็น character ของทั้งคู่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปถ่ายรู้สึกว่าเออมันแบบมันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้เลยแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความไม่เหมือนนั้นอ่ะเราแบบดันยิ้มออกมาว่าแบบเออมันแปลกดี
ไม่เหมือนเดิม
ในทางที่ตลกในทางที่แบบเออเป็นอีกวายหนึ่งดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคนดูไม่น่าเดาได้เหมือนที่ผมตอนที่ผมไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมฮึใช่
จริงๆพี่โป๊ปเมื่อยหน้าไหมครับเข้าฉากกับพี่บ๊อบบี้อะครับ
โอ้โหเมื่อยหน้ามากเก่งมากเพราะว่า
<laughs>
คือพี่บ๊อบบี้เป็นคนเล่นเล่นหน้าตายตลกหน้าตายแล้วเขาคือเขาเล่นแบบมาจากความรู้สึกข้างในไงแต่เราอะ คือว่าเราอะ
อ้าวยังไงคะ
เข้าใจว่าเขาว่าเป็นสุนทรภู่ใช่ไหมแล้วเราเรียนหนังสือเรียนอะไรมาตั้งแต่เด็กอะ สุนทรภู่เป็นอย่างนี้เหรออะไรใช่ป่ะคือมันก็ใช่เราก็แบบแต่แกก็เล่นด้วยอารมณ์ของแกเราก็แต่จริงๆเราไม่ควรจะขำเพราะว่าตัวภพอ่ะก็ควรที่จะรู้จักสุนทรภู่ดีอยู่แล้วถูกไหมถ้าในปัจจุบันนั้นน่ะแต่กลับกลายว่าในหัวเราอ่ะสุนทรภู่ต้องเป็นอย่างนี้แล้วพอหันไปเจอพี่บ๊อบบี้ทำหน้าอย่างนี้แล้วก็แบบกั้นขำขำน้ำตาไหลเลยพี่ปิงฉากนั้นน่ะขำแบบโอ้ย
comedy อะไรให้เห็นบ้างไหมเพราะบทดูแบบว่า
แข้งขรึมตลอดเวลา
หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกปรึกษาพี่ปิงว่าอ๋อมันจะมาทาง comedy หรือเปล่าตัวละครผมนะปรากฏไม่ใช่ดราม่าจัด
ใช่
ใช่ครับจะเป็นตัวละครที่สร้าง conflict ให้กับเรื่องละกันครับผม
แต่คัดแล้วมาขอเติม
เหรอคะ
พี่
ขอเล่นเพิ่ม
เดินมาบอกพี่ให้ผมเดินสะดุดตรงนี้ไหมบอกไม่ได้
ตอนแรกผมก็ comedy ไง
ตัวละครตัวนี้สะดุด
ขอนิดนึงขอนิดนึงนะ
คนที่อยากขำแต่ไม่ได้ขำ
ครับผมอ๋อ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่มีไม่มีเลย
ของเบลอ่ะก็ไม่ค่อยในเส้น comedy ตรงที่เป็นคนแบบเป็นคนขรึมขรึมเก๊กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็น situation comedy อ่ะไม่ใช่แบบแสดงเพื่อให้ตลก แต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่มันนำพาให้ตลกอะค่ะรวมถึงคนรอบข้างด้วยเช่นแบบพี่ปุ๊กกี้พี่กิ๊กสุวเจนีอย่างเงี้ยที่มาช่วยเสริมเสียงหัวเราะค่ะ
ใช่นะพวกนั้นน่ะ
แต่ว่า
นั่นตลก
เวอร์ชันนี้คือเบลไม่ได้แบบว่าตลกไม่ได้ขายขำไม่มีมุมนั้นเลยใช่ไหม
เป็นคนเท่
สวย
พี่พูดเอง
บูบู
พี่ปิงค่ะอย่างมุกเองมันจะต้องมีการแบบว่าปรับยังไงบ้างคะเข้ากับยุคสมัยนี้เลยไหมคะพี่มุกที่เล่นในเรื่องอะไรเงี้ย
คือความโชคดีที่ว่าจักรวาลของบุพเพอะครับมันมีคือบุพเพตอนที่เป็นละครอะเหมือนคนดูเนี่ยจะ register ไว้ในหัวอยู่แล้วว่ามันมีความสมัยใหม่อะไรได้ เพราะว่าตัวกาลเกตเคยเอาความสมัยใหม่อะไรไปอยู่ในเวอร์ชันละคร ซึ่งการที่มันจะมีภาษาในยุคปัจจุบันออกมาเนี่ยคือหลายหลายหลายมุกผมก็จงใจที่จะเลือกที่จะให้มันสื่อสารด้วยภาษาปัจจุบันด้วยการแบบเหมือนเคลมว่าเอ๊ะมันคือไอซ์เป็นคนที่ warp ไปคือว่าตัวละครเหล่านี้ก็น่าจะเคยได้แบบเคยหัดพูดหัดรู้ความหมายอะไรจากคนที่จากปัจจุบันไปอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะได้รสชาติเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน keep เสน่ห์อันหนึงของบุพเพละครไว้ก็คือว่าการมีภาษาพูดหรือการมีวิธีคิดแบบคนสมัยใหม่ไปอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับ ครับ
ตัดลบไม่ลงเลยใช่ไหม
ลองทำมาทั้งแบบสั้นมาก แบบสั้น
แบบ 10นาทีอย่างเงี้ยเหรอ
ธรรมดา ไม่สั้นไม่สั้น
โอ้
อ๋อสั้น
เก็บกด
อันนั้นสั้น
เนี่ยเขาอยากตลก
เออเขาเก็บกดนะฮะเก็บกด
ก็มีตั้งแต่2ชั่วโมงนิดๆยันไป3ชั่วโมงก็เคยตัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนี้มันเป็นความยาวที่ลงตัวที่สุดทั้งสำหรับแฟนหนังและแฟนละคร นะฮะคือเราต้องเวทเรื่องคนที่ยังไม่เคยดูละครด้วยแล้วเราก็อยากให้เขาได้ความบันเทิง ได้สิ่งที่เหมือนแฟนละครคืออย่างแฟนละครก็อาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าแฟนหนังเขาที่เขาไม่เคยดูละครเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ของตัวละครพระเอกนางเอกเนี่ยเราอยากจะต้องทำให้เขารู้สึกรักสองคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเวอร์ชั่นที่ตัดออกมาคือเนื้อหนังจริงๆ2ชั่วโมง35ครับแล้วก็มี end credit แล้วก็มีช่วงหัวนู่นนี่แล้วก็รวมก็คือ2ชั่วโมง46นาทีครับ
น้องไอซ์ตัวละครเราเหมือน ขึ้นมาใหม่เนาะตัวเราอะไรเงี้ยน่าสนใจยังไงบ้าง
ครับ เป็นตัวละครผมชื่อเมทัศน์ครับผมก็เป็นตัวที่เป็นตัวปัจจุบันที่เรียกว่าอะไรอะย้อนกลับไปตรงนู้นครับผมก็จริงๆมันก็เป็นเหมือนตัวเรียกว่าอะไรอะตัวทำให้คู่เขาอะครับผมความเป็นบุพเพสันนิวาสเนาะแบบคอนเซปต์บุพเพสันนิวาสคือไม่ว่าจะที่ไหนชาติไหนอะไรยังไงเขาสองคนต้องได้รักกันอะไรอย่างเงี้ยผมเราก็เป็นเหมือนตัวที่ทำให้เขามาตีกันรักกันไปเจอต่างแบบสิ่งต่างๆเหมือนไปเจอเหตุการณ์ต่างๆไปพัวพันอยู่กับทุกๆทุกอย่างในประวัติศาสตร์อะไรอย่างงี้ด้วยครับผม
แล้วจริงๆพี่โป๊ปกับเบลถ้าอยากจะเชิญชวนว่ามันมีกลิ่นอายความเป็นแม่การะเกดกับพ่อหมื่นจากละครมาสู่หนังมีเยอะไหมที่เราเล่นมาเรามีความรู้สึกว่ามัน
คือมันก็มีแหละด้วยความที่
มี
คือเขาก็มาจีบเราอะไรเงี้ยมันเหมือนมันเป็นการแบบสลับ character กันนิดๆเนาะจากที่ชาติที่แล้วแบบคนนี้ขรึมเราเป็นแบบสดใสชาตินี้ก็คือเป็นเขาที่แบบยิ้มแฉ่งตลอดเวลาแล้วแบบพยายามจะจีบเรา มันก็จะมีเป็นแบบเป็นมุกกันน่ะคนนี้จะแบบ เอออ้อนเหลือเกินนี่ก็คือจะแมนมาก <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะแต่กลิ่นอายอะคือมีแน่นอนแล้วก็มีแบบ
มีแน่นอนใช่
เล่าย้อนอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่ อะไรนะครับ
แบบมีความคลั่งรัก
โอ้โหโอ้โห
โอ้ข้างรักอยู่แล้วอ่ะเนาะ
โอ้โห โอ้โห
อันนี้คือในเรื่อง <laughs> โอ้โห ขยี้จะขยี้ขยี้ขยี้ทำไม
หลายคนรอดูเยอะเลยค่ะเพราะความเป็นบุพเพสันนิวาสอยากเชิญชวนยังไงละกันให้เบลล่ากับ
อืม
พี่ปิงอ่ะเดี๋ยวว่ากับพี่โป๊ปตั้งไว้เกิน100 ล้านไหมครับนี่ถามตรงๆเลยเดี๋ยวพลาด
ถามตรงๆเลยใช่ไหม
คือเอางี้แล้วกันนะคะพูดแทนพี่ปิงแล้วกันเพราะว่า
ครับ
ต้องเกินเพราะว่างบก็เกินแล้วค่ะ
เอาต้นทุนก่อนเอาต้นทุนให้ได้ก่อน
ใช่ใช่ใช่
คือ mission เดียวเลยยังไงก็ต้องเกิน
เกินเกินแน่นอน
ใช่ไหมคะเนาะเนาะ
ไม่งั้นน่าจะไม่เห็นผมทำอาชีพนี้แล้ว
โอ้โห
<laughs> เอาโหดิเห็นไหมต้องมาดูแล้ว
แล้วอันนี้พี่ว่าจะมีการขายลิขสิทธิ์ไปต่างประเทศด้วยไหมคะหรือยังไง
ก็จริงๆก็ที่จะฉายพร้อมเรา ผมจะไม่แน่ใจนะว่าประเทศอะไรแต่ก็เดี๋ยวจะมีออสเตรเลีย
อืม
สิงคโปร์วันที่18ผมเห็น backdrop ละ18สิงหา จริงจริงๆถ้าแฟนหนังต่างชาติที่เคยเป็นแฟนบุพเพมาผมว่าเขาไม่น่าจะเข้าใจยากนะฮะ
ใช่ ครับ
อย่างน้องที่บริษัทที่ไปขายเวลาไปเมืองคานเนี้ยก็จะมีชาวจีนเดินผ่านมาเห็นเขาก็แบบอุ้ยเขารู้จักนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่
อ่ะฝากเลยแล้วกันค่ะเชิญชวนเอาแค่ของในไทยของเราก่อนเลยแบบให้ช่วยกันสนับสนุนหนังไทยเนาะเพราะว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนไทยรอคอย
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ฝากสนับสนุนหนังบุพเพสันนิวาส 2ทุกโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะเรื่องนี้สนุกครบรสค่ะมีทั้งโรแมนติก comedy แอคชั่นภาพสวย CG แบบอลังการมากแล้วก็อยากจะให้มาติดตามความรักของพี่หมื่นกับการะเกดในอีกชาติหนึ่งนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะรับรองว่าคุ้มค่าตั๋วค่ะ
อือฮึ อือฮึ
พี่หมื่นนะคะ
ครับผมได้พูดไปหมดแล้วนะครับ
โอ้ย
<laughs> ครับก็ จริงๆก็ ครับจริงๆก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันแหละครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า ถ้าคนไทยเข้ามาดูหนังไทยกันเราก็จะ เหมือนแบบ มีความสุขร่วมกันมีกำลังใจด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้แฟนๆทั่วประเทศเลยนะครับทุกวัยเลยครับเข้ามาชวนครอบครัวเข้ามาดูครับผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังครอบครัวแล้วก็
มีกำลังใจด้วย
มีความซาบซึ้งมีความสุขแน่นอนครับเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ